โอเค มาครับก็มาดูบอลรอบชิงของวันเสาร์ที่ 16 สิงหาคม 2568 ระหว่างไมดีมกับบอร์ดกินไปครับถ้าไมดีมเฮ้ยไมดีมกับบอร์ดกินไปยังไงระหว่าง BLUE-HEART กับบอร์ดกินไป ถ้า BLUE-HEART ชนะบอร์ดกินไปในวันนี้และได้แชมป์ไปก็คะแนนก็จะขึ้นเป็นอันดับ 2 ทันทีแซง Awakening 1 คะแนนครับ ส่วน บอร์ดนี่น่าจะการันตีที่ 4ป่ะไม่รู้ว่ามีใครจะแย่งที่ 4เขาได้หรือเปล่านะครับ แต่ตอนนี้ที่ 2 ที่ 2 ที่ 3 แล้วก็เหมือนเห็นที่ 5 ที่ 6 มั้งตอนนี้แย่งกันอยู่ ที่ 5 ที่ 6 คะแนนน่าจะเท่ากัน ถ้า BLUE-HEART ชนะบอร์ดไปอีกก็จะแซงอเวกและอเวกก็ต้อง บอร์ดวันพุธน่ะเป็นวอลสุดท้ายเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่รับรองว่าตึงแน่นอนแล้วก็หยอดแบบยิ่งเป็นการหยอด ระบบใหม่ที่สุ่มแบบนี้ แล้ววันนี้ก็เซอร์ไพรส์ หยอดวอลระบบใหม่ด้วยการ ทำกิวหล่นกิวที่ลงวอทัวร์หล่นไป 2-3 กิว 4 กิวเลยมั้งไม่แน่ใจว่าหายไปกี่กิวนะครับ แต่ที่แน่ๆคือ Impossible กับ Awakening อะหายไปวันเนี้ย ถ้าจบวอนี้ใช่ไหมจะเหลือ2วอไว้ จะเป็นวอแค่วอวัน จะเหลือวอวันพุธกับวอเสาร์หน้าแล้วก็จบเลย แต้มที่2เฉือนไปแล้วแต่ที่1ไม่ต้องไปห่วงเขาหรอกอิมเขาน่าจะสบายสบายแล้วมา ดูว่าใครจะเป็นแชมป์วันนี้ครับ เดิมครับชิโนบิทุกวอถ้าชิโนบิฝั่งไหนเยอะกว่าฝั่งนั้นได้เปรียบครับตอนนี้ meta นี้ ต้องรอจนกว่าจะมีเซตใหม่ที่สามารถมาสู้วัดสู้เหวี่ยงกับชิโนบิได้ ร้อยครับนายหมีหมดครับยูซิแคนก็เกือบหมดแต่ตายไปก่อน แล้วคิสมีด็อกมา ทุบหนึ่งทีแล้วโดน ชิโนบิถึงฝั่งโหแล้วเด็กเดินของทีเรื่อยๆเปลี่ยนคันขัดเข้ามาอีครับ เปลี่ยนจังหวะกันอีได้ดีครับบอร์ดตอนนี้ไม่ได้อีโซนกันเยอะ การ save ประหยัด mana SP ฝั่งตัวเองได้พอสมควรครับ แล้วยูซิแคน พอโดนเคลียร์ไปได้อีกครั้งครับ BLUE-HEART พยายามขยับเข้ามาเรื่อยๆครับแต่เหมือน จะโซนไม่ได้ไม่หมดนะตอนนี้ บอร์ดพยายามจะดันขึ้นมาครับแต่โดนอิมเรื่อยตัดไว้ โดนทุบเรื่อยๆครับจะดันขึ้นมาก็โดนเรื่อยทุบแล้วทีแบททีใส่หนึ่งทีครับไม่โดนใคร แล้วเดอะมูนก็โดนอีเคลียร์ไปครับโดน4 1 2ทีเคลียร์ไปโดนเอฟทีแต่ไม่โดนนะอุ้ยแล้ว combo นี้แล้วฟาดปั้งเรียบร้อยครับ combo สวยครับ แล้วกาลาเข้ามาดู ไม่ใช่แล้วพันโลครับ พันโลอีใส่ดิทุยดิทุยคิวหลบแล้วดิทุยวิ่ง ชิดชิดชิดแล้วฟอ รอบนี้เปิดไมค์นะ <laughs> ไม่ได้ลืมเปิดไมค์อีกนะ แล้วโอมิเลตยังเหลือเยอะครับตอนนี้โอมิเลตกับ ก็ชื่ออะไรอ่ะ ตัวหนังสือมันเล็กอะตาผมมัวด้วยแล้วเข้าไปเล่นข้างในโหแต่จังหวะจะวิ่งเข้าไปโดนแล้วโหโดนโอเวอร์ดูดเรียบร้อยเลยครับเจ้าหมาน้อย ดูดสวยครับ แล้วโอ้โหป๊อปก็โดนเหมือนกันครับเด็กเดินของอีใส่แล้วก็เลื่อยทุกสูตรตาม พยายามจะเจาะเข้าครับบูฮาตอนนี้แต่ยังเจาะไม่เข้าครับกันได้ดีเหมือนกันครับ BODKINPAI อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ BODKINPAI ก็สามารถเอาชนะบูฮาร์ดได้เหมือนกันนะครับ คู่นี้ตึงๆเลย เดินของอีใส่ ใจแอนหรือเปล่าไม่ใช่คนละคนแล้วก็เซตอีใส่ไปโอ้โหแต่เซตโดนอีสวนกลับมา ถ้าอ่านชื่อใครผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ฟอลโล่มาอีหนึ่งทีแต่มันยังตอนนี้ยังทำ damage ลูกแก้วกันไม่ได้นะครับแต่ละฝั่ง ก็ได้แค่แลกกันอยู่ตรงกลางนะครับ นายหมีโดนดีไอคอนอีกไปแล้วดีไอคอนเข้ามาอย่างนี้ แล้วคูเปอร์อีดักไว้ครับสวยครับแล้วจีแบทอีใส่ใจแอนข้างบนตายไป จีแบทเอฟพีหมด ตรงนี้เหมือนจะมีฝั่งของ BODKINPAI เข้ามาเล่นครับแต่เคลียร์ไปได้แล้ว ผ่านไป3 นาทีกว่าๆครับตอนนี้ยังทำ damage ลูกแก้วกันไม่ได้แม้แต่ฝั่งเดียว คู่นี้จะจบ15 นาทีเลยหรือเปล่า แล้วทุบสวยครับ793กาลาเข้ามาเล่นบอร์ดแต่อีซี่ก็อีสวนแล้วโดนเด็กเดินของอีใส่อีก แล้วจอมแก่นตายครับ หกมูลเข้ามาแล้วครับ FP อย่างเยอะแต่โดนชิโนบิอีตัดไปก่อน ยังครับตอนนี้ยังทำ damage กันไม่ได้เหมือนเดิมครับ อีซี่จะเข้าไปข้างในก็โดนเคลียร์ไปได้ครับ ยังคงอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมครับคลิปมีน็อกอีหนึ่งทีดีไอคอนอีส่วนมาครับตอนนี้ ภาษาอะไรวะเนี่ยอีส่วนมาเป็นคนที่ไหนเนี่ย โอ้ย ไปหมดแล้วสมองเพี้ยนไปหมดแล้วปวด มาอีได้3 ตัวครับมีฮังมีเพื่อนตามหรือเปล่าแล้วจอมแก่นเข้ามาอีตามแต่เสียดายที่ตายไม่หมด ยืนสองอีขัดกาลาไว้ครับแต่กาลาเดินเนียนแล้วกาลาอีจังหวะสวยครับ แล้วมึน3ตัวครับ มึน2ตาย1ครับมีเพื่อนตามหรือเปล่าแล้วมาแล้วครับเพื่อน เปกาซัสอีขัดครับแต่ยังไม่โดนครับ แล้วเปกาซัสโดนโดดเตะแล้วเปกาซัสแล้วตอนนี้แก้ว หรือเปล่ายังอีโดนดูด แล้วเรียบร้อยครับโดนดูดจริงๆด้วย แล้วเป็นBODKINPAIครับเจาะลูกแก้วข้างบนบูฮัทไว้ก่อนครับ หายไปเกือบครึ่งเหมือนกันครับ แล้วสิบูฮาร์ดเขาจะทำได้หรือเปล่าครับ จะเป็นBODKINPAIครับ ชนะไปแชมป์ได้แชมป์วันนี้แล้วก็ของที่4ยาวๆ มีบีฮังอีไปที แล้วทานวิทย์กับ ใครที่อีพร้อมกัน ต่างฝ่ายต่าง SP เหลือน้อยมากครับตอนนี้ โอมิเลตก็อีไปหนึ่งทีตรงกลาง เบคอน SP เต็มโดนบักมาจากไหนไม่รู้ครับแล้วอพอลโลอีใส่ทีแบทตายครับข้างบนอีซี่ก็เล่นกับ ใครอะ กับกอนซ่า ไม่รู้อ่านชื่อใครผิดก็ <laughs> ขออภัยนั่นแหละ ไม่เน้นอ่านถูกครับเน้นอ่านมั่วแล้วตรงนี้มังกี้เข้ามาอีใส่บอ มาแล้วครับโถมเข้ามาครับตอนนี้ BODKINPAIพยายามจะโถมเข้ามาแล้วจะถึงหรือเปล่า แล้วทานวิธีดักไม่สวยครับ เสียหายเกินครึ่ง น่าจะครึ่งแก้วได้ครับบูฮาร์ตอนนี้ต้องเอาคืนแล้วครับ ทีแบทอีใส่อีซี่กับเจ้าหมาน้อยตายเลยครับดูตกแล้วเก็บดูดกลับบ้านได้หรือเปล่าแล้วกลับบ้านได้ครับแล้วสองที จะได้หรือเปล่า เรียบร้อยครับโดน โดนอียะดู บอเข้ามาอีตรงกลางอีไปสองแล้วมึนสองตายสามมีเพื่อนเข้ามาเล่นต่อแล้วลักหน้าเข้ามาโดนเปกาซัสทุบสวนอีก ลาเข้า ไม่โดน เขาครับเปกาซัส SP หมดครับ แล้วจะหมดหรือเปล่าไม่รู้ SP ก็ต่อแล้วทางที่แบบนี้ใส่ โดนไหมครับ ตายครับ อีใส่แล้ว เฮ้ยแล้วทีแบ็คพักขอบครับ SP เต็มเลยครับ แบบนี้ได้เล่นแล้วครับถ้าไม่โดนดูดก่อนนะครับแล้วดีเอมอนเข้ามานะครับ SP ไม่เต็ม แล้วอีใส่เปิดทางเข้ามาครับเดโมนอีใส่แล้วโอมิเลต จะวิ่งใส่ทีนึงแล้วคูเฮิร์ตจะทำยังไง โดนชิโรบีอีขัดไปได้ครับ เหมือนได้อีแก้วหนึ่งทีเปล่าไม่แน่ใจครับแล้วอีซี่ก็อีโอมิเลต เอพีหมดครับ ลาอีตัดตรงกลางอพอลโลก็โดนอีตัด แล้วจีแบดมาแล้วครับเอฟเน้นเน้น แน่นแน่นเลย ข้ามไปยังไงครับรอเพื่อนเปิดก่อนหรือเปล่าแล้วจะเล่นเองแล้วดิสคุยอีเปิดใส่โดนโนมิโทโดนโตมิ ไปแล้วยังอยู่คนยังอยู่ใส่793ครับ ป๊อป โอปอมอีตรงกลางครับมีเจ้าหมาน้อยอีอยู่แล้วทีหนึ่งสองทีเข้ามาอีเคลียร์ไปได้ครับแต่โดนเดินแขนอีดักแล้วทางอีเคลียร์ไปเรียบร้อยครับยังข้ามไปไม่ได้เหมือนเดิมครับ แล้วมาตีขวาแล้วครับ บูฮาร์ตอนนี้เสียเปรียบเลือดแก้วอยู่แต่พยายามเล่นขึ้นมาอยู่ครับข้างบน เหมือนฝั่ง BODKINPAIเข้ามาเล่นได้มากกว่านะครับ ตอนนี้ แบดโดนมังกี้เคลียร์ไปครับ แล้วดิทูยังอยู่แล้วดิทูอีใส่โดน2ตัวแต่ตายไปแค่ตัวเดียวมากครับมังกี้แกน มังกี้เข้ามาตรงนี้ ถูกมังกี้ก็โดนจังหวะอีเหมือนกันครับแล้ว รุมกันกระทืบครับ ใส่ทุยตายครับ ไม่รู้ครับ อ่านไม่ทันครับตอนนี้ตายครับแล้วก็โดนเป็นอีดัก เดี๋ยวก็เอสพีเต็มอยู่แล้วครับไม่รู้เอามาจากไหนอพอลโลก็เต็มครับ แบด อพอลโลตายไปแล้วจีแบดวิ่งขึ้นข้างบนชานวิทย์ไม่มีอีสักคนครับ ฝั่งผู้เล่นของบอดไปวิ่งเข้าไปดักแล้ว สูสีมากครับตอนนี้ ลูกแก้วชีวิตของฝั่งบูฮาร์ดก็เพิ่มเยอะขึ้นมาเรื่อยๆจนเต็มแล้วครับ เข้าไปอีเข้าไปจะเข้าไปอีได้หรือเปล่าเดอะมูนก็เข้าไปอียังไม่ได้ครับ เข้ามาป่วนกับมีดีอังแล้วขโมยทุบไปแล้วแต่แล้วรัก อีตัดให้เพื่อนแล้วได้ทุบแบบนี้แล้วได้เล่นแล้วป๊อปเข้ามาอีได้ ตัดใจช้าไปครับโดนโอเวอร์อีดักโดนดูดด้วย แล้วข้างบน จะอีแต่โดนแค่อีตัดอีก แล้ว แก้วข้างบนของ อุ้ยแล้วอพอลโลอีเน้นๆเรียบร้อยครับระเบิดครับ ได้เป็น1แก้วครับบอดไปในช่วงเหลือ5นาทีสุดท้าย ถือว่าทำได้สวยมากครับ แล้วใจแอนวิ่งขึ้นมาข้างบนดูดเพิ่มอีแดกหรือเปล่าใจแอนวิ่งหลอกแล้วอีโดนจังหวะแต่โดนชานวิทย์ ไอ้นั่นใส่แต่จังหวะอีแล้วใจแอนอีหนึ่งทีโดดหลบลักหน้าได้ด้วย2ที แบบนี้เหนื่อยนะครับ3ที ครับ แล้วดีไอคอนเข้ามาอีกหนึ่งที เคลียร์กันไปได้ครับเกือบเสีย2แก้วครับฝั่งบูฮาร์ด บอลไปแล้วอุ้ยลักเข้ามาอีกข้างในอีก ยูชิแคนแบบว่าใจมันมาครับได้แก้วตรงนี้ ล้วงเข้ามาข้างในเลยครับ แล้วอีซี่ครับเข้ามาข้างในแล้ว4 ที 2 ทีโดน เอฟเฟกต์ของเซตอีใส่ครับ สุดมึน ต้องเร่งมือแล้วครับบูฮาร์ด คอนโลกับชาญวิทย์วิ่งริมคู่กันมาอยู่แต่มีกูเอิร์ธมาดัก คอนโลวิ่งแล้วครับ ยูชิแคนเข้ามาตรงกลาง แต่ไม่มีเอสพี คอนโลไม่ได้ครับไปดูตรงกลางกันต่อครับ เกือบเสีย2แก้วแล้วครับตอนนี้ฝั่งบอดกินไฟเอ้ยฝั่งบูฮาร์ด บอดกินไฟได้เกือบ2แก้วครับแล้วฝั่งของเขายังไม่ได้เสียลูกแก้วเลยยังไม่ได้เสียเลือดลูกแก้วเลยครับ ได้เปรียบมากๆครับในช่วง3นาทีสุดท้ายกว่าๆแล้วใจแอนเข้ามาได้อีแบบนี้1ทีระเบิดครับเปิดแก้วใหญ่ได้ครับโอ้แล้วโดนเจ้าอีใส่คนอีกทีนึงก่อนจาก โดนเก็บไปครับ ดูแล้ว หรือว่าบอดกินไฟจะขึ้นเสาครับวันนี้ไม่เริ่มไม่แน่ใจแล้วนะสิ มาอยู่ข้างในยูเรนอมก็มาโดดจังหวะคนละจังหวะ2แต่ มา ไปครับไม่มีอะไรขึ้น เหลือที่ใส่จอมแก่นตายไปครับแต่เอสพีเขาก็หมดแล้ว ที่เขามาขโมยของไปอีกแล้วรอบนี้ได้โล่กันดีครับ โดนขโมยของไปเยอะพอสมควรครับตอนนี้ฝั่งบูฮาร์ด เจกาตัดมามีตัดหนึ่งที จะขึ้นดีเลยตัดอย่างนี้ ต้องเร่งมือแล้วครับเหลือ2นาทีกว่าๆ ตามทันหรือเปล่าครับ2แก้ว แล้วยูชิแคนวิ่งมาตรงกลาง กูเอิร์ธวิ่งไปดัก ยูชิแคนอีครับปื้อไม่โดนใครครับ โดนขออีไปก็ยังไม่โดนใครเหมือนกันครับ ข้างบนจอมแก่นกับดีไอคอนวิ่งใส่เสาใหญ่ครับแต่โดนเลื่อยอีตัดสวยครับแล้วจอมแก่นโดนเสาสะกิดโดนสะกิดเสานิดนึง ใจแอน ของวิ่งตัดแต่ชินบุมาดักไว้แล้วเรียบร้อยครับโดนโดดที แล้ว2นาที2นาทีครับจะทำยังไงครับบูฮาร์ด จะไปเอาคืนได้หรือเปล่าครับตอนนี้แล้วโดนอีตัดจากอิมิยะไกลๆครับ บอกกินไฟมาดีมากครับวันนี้เกมรับเหนียวแน่นมากครับ ฝั่งบูฮัตเจาะไม่เข้าเลยครับ แล้วเดอะโฟนเอ็กซีเต็มวิ่งชนกับลักหน้าแล้วลักหน้ายกเลย จริงแล้วแต่ยังไม่ตายนะแถวหน้าน่าจะไม่รู้ว่าตายหรือเปล่าไม่แน่ใจ เหลือนาทีไม่ถึงครึ่ง 4 1 2 ที SP ก็เยอะนะจะข้ามไปเล่นหรือเปล่า อีตัดไปอีก 2 อีตัดครับ เรียบร้อย ไม่เข้าเลยครับ แล้วโนโซมี SP ก็เหลือเยอะครับ โดนทุบไปครับ มีการขโมยดูดมาจากไหนอีกแล้วไม่รู้ แล้วข้างบน ใส่ ใจแอนหรือเปล่าแล้วจอมแก่น ก็จะหรือเปล่า แล้วสอง ไม่น่าทันหรือเปล่าครับ40 วิ 4 1 2 ทีไปนะครับโอ้โหแต่โดนเด็กเดินของอีตัดครับเยอะมากแบบนี้อีจนจบได้เลยนะเนี่ย จนเวลาหมดได้เลย เอาไปแล้วครับผมใส่ครับ ไม่เล่นครับแล้วคิดมีด็อกก็อีไป3ตัวเหมือนกันครับสวยๆเด็กเดินของอีโหดี SP อย่างเยอะแต่โดนทุบไปเหมือนกันครับ20 วิ 20 วิ สุดท้ายครับแบบนี้ไม่น่าไหวหรือเปล่าสุดท้ายน่าจะเป็นบอร์ดกินไปหรือเปล่าเดอะมูน SP เยอะมากครับเดอะมูนอีใส่เลยครับตอนนี้ ใส่3 วิ 2 วิ เรียบร้อยครับเป็นบอร์ดกินไปครับได้แชมป์ไปวันนี้เป็นของวอทัวร์วันเสาร์ที่ 16 ครับ มาดีจริงครับบอร์ดกินไปวันนี้ก็ได้แชมป์ไปขึ้นเสาไปครับ